สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้รับหนังสือกันไปแล้วนะคะ มาดูในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องงานบ้านนะคะ เด็กๆเปิดดูในหนังสือนะคะ พร้อมกับคุณครู บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน สมาชิกในบ้านเราก็จะประกอบไปด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือพี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชายอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรานะคะ นั่นคือสมาชิกในบ้านของเรานะคะ ก็จะอยู่ร่วมกัน เราก็จะมีกิจกรรมและหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่ง บทบาทนั้นก็หมายถึง การทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนหน้าที่นั้นก็หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ เช่น คุณครูนะคะ ก็เป็นคุณครู คุณครูมีหน้าที่สอนนะคะ คุณครูก็เลยมาสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ มาดู เช่นคุณพ่อสมาชิกในบ้านเลย คุณพ่อทำอะไร คุณพ่อก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอนเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ดูแลเลี้ยงดูคนในบ้านของเรานะคะ หารายได้ หาเงินนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ก็ได้ พ่อก็จะเป็นผู้นำในบ้านนะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทำสวนตัดหญ้าไดหญ้ารดน้ำต้นไม้ล้างรถ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่บทบาทและหน้าที่ของคุณพ่อนะคะ ส่วนคุณแม่ ก็ อบรมสั่งสอนเราเหมือนกัน เลี้ยงดูลูกๆ ทุกคนในบ้านนะคะ ก็จะเป็นการแม่ก็จะหารายได้เหมือนกัน ประกอบอาหาร ซ่อมแซมเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นงานของในส่วนของคุณแม่นะคะ ส่วนลูกๆ ส่วนเรานะคะ ลูกๆ ตัวเรานั่นเองนะคะ ก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนนะคะ เชื่อฟังคุณครู ที่คุณครูสั่งสอน เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ หรือถ้าเราโตแล้วเราก็จะสามารถซักผ้ารีดผ้าได้ กวาดบ้านถูบ้าน เอาขยะไปทิ้งบ้าง เช็ดกระจกบ้าง กรอกน้ำบ้างนะคะ หรือว่าล้างถ้วยล้างชาม จัดโต๊ะอาหาร อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่เราสามารถช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้ก็จะมีวิธีการที่หลากหลายนะคะ ตัวเราเราก็ดูแลตัวเองนะคะ หน้าที่ของเราคือการตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อของแม่ ปู่ย่าตายายนะคะ ที่คอยบอกคอยสอนเรา เราก็เชื่อฟัง แล้วก็ ทำตามปฏิบัติตามนะคะ มาดูในส่วนงานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ คือให้เด็กๆ นะคะ เอาสมุดขึ้นมา แล้วก็เขียน วันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆอาจจะใช้สมุดเล่มเดียวกันกับรายวิชาดนตรีก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูไม่ว่านะคะ เขียนวันที่ ให้เรียบร้อยวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 นะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ให้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆทำก็คือให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับการช่วยครอบครัว ทำงานบ้านอะไรบ้างมาอย่างน้อย 3 อย่างด้วยกัน และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ คือเด็กๆก็วาดว่าเด็กๆเช่น เด็กๆ ล้างถ้วยล้างชามนะคะ เด็กๆก็วาดไป โอ้ย เป็นการใส่เสื้อผ้าช่วยเหลือตนเอง ใส่เสื้อผ้าก็ได้อะ คุณครูอาจจะวาดไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เด็กๆวาดให้สวยงามกว่าคุณครูนะ แขนคุณครูหายไปไหน อย่าแซวหน้าม้าหนู ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะมีหน้าม้าผมยาวๆหน่อยนิดนึง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ เด็กๆก็วาดมานะคะ 3 อย่างว่าเด็กๆช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองยังไงบ้างนะคะ วาดแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูตรวจในไลน์นะคะ คุณครูก็จะได้ให้คะแนนให้กับเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันในคาบถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ